अते महाराज कोन न वन्तन रपि च ब्रह्मा महाराज यन्ता च तुरो गम् परच देवतया मेता मनुषज च मत्त्तवेरिक ApiException सपे सत्त सुखी वन्तो पुण्यानि पकातानि मे सुगं च देवीतम मे सुते खं पपे तवो मंतं इमिनाम उण्यकमेना इमिना वतिसेना च किपाहंस ตระเภเจวะตันโนปตานะเสตานังเยสันตานิอามายาวนิพานโตมะมังนาสันตุสัปปานเยวานยตาสัตตภาเวภาเวจิตังสติปัญญาสันเลโควิรยมีนามาราปันตุโนกาสังกาตุนจาวิรเยสุเมพบตาติปาวโรนาโทโทวาโรตตโมนาโทปเจกาพุทโธจสังโฆนะ นาโทตารอมะมังเตโสตมะนุภาพกัสังลพันตุมาจานิตุคาปยาปัตตาจานิปยาโสกัมปัตตาจานิโสกาวนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจามิยิสัมปะตังปุญญาสัมปะตังสัพเพเทวานุโมทันตุ ทามิพันเตเอติยังสามพังสัปทาทาเนียโสริทิตังสัตถะท้าตุมหาปูเตีงพุทธารูปังสักการังสัทวาจสามนัสเจววันทามิเตตตาคาเตชยาเนสธาเนีธาเนียขะมั เนจปิสัพพาทังทามิพันเตสัพพังอปาราทังธัมทะเมพันเตมายาตังบุญยังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากตังบุญยังไม่หังทาทัพพังสาธุ สาธุสาธุอนุโมทามิสาเยนวะจานวะเจตสะวาพุทธเถกุกัมมังปะกะตังมะยายังพุทโธปะิขันนาตุอัจจยันตังกลันตเรสังวริตุพุทเ Neh nawaca nawacetasa wa, wa meku kamang pagatang mayanya ng mu patikan nantu adayantang kalanta re sangwarituma <coughs> nawaca nawacetasa wa, wa keku kamang pagatang mayanya ng สังโฆปติคันนาตุอัจยันตังกาลันตารสังวริตุงสังคีมาสังพุทโธพะขาวาพุทธังพะขาวันตังอภิวาเทมิข้าตัวพะขาวตาธรรมธรรมังนามาสามิ ปฏิปนันโนะคะวะโตัวสาวกสังโฆสังฆังนาม,ามีนิพานา,ยายิโยนิพานปฏิโยหตุสาธุสาธุธรรมโอทนาเดอขอแบ่งบุญออกเอนน็นอนุบาสาธุสาธุ